but it's too late now i remember you and me and how careless we were yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young we were so dumb we would get drunk and then hook up okay we were all right staying awake till the sunrise we were in love couldn't stop us like a good drug yeah. never run we look up in my car Driving so far play your guitar you'd show me your heart. let down our guards think with our hearts stare at the stars we would never apart drinking too young 8. <laughs> <laughs> ถ้ากระโดดจำสองขาข้ามสิ่งกีดขวางลงพื้นขาเดียววิธีฝึกปฏิบัติ 1. คครกีฬากำหนดระยะทางการฝึกไว้ประมาณ10-15เมตรหรือตามความยาวของเบาะยูโดนั้นๆจากนั้นวางกลวยสามเหลี่ยมไว้เป็นสิ่งกีดขวางประมาณ5-6ถึแถวแถวละประมาณ6กลวยแต่และกลวยควรห่างกันด้านซ้ายและขวาประมาณ1-1เมตร 50เซนติเมตรส่วนระยะห่างด้านหน้าและด้านหลังประมาณ1-1ถึง1เมตร50เซนเมตรเช่นกันหรือขึ้นอยู่กับความเหมาะสมตามสถานที่การฝึกซ้อมนั้นๆก็ได้ 2. แบ่งผู้ฝึกออกเป็นกลุ่มกลุ่มละ5-6คนตามจำนวนการวางของกลวยจากนั้นให้ผู้ฝึกยืนตรงเท้าทั้งสอง ห่างจากกันพอประมาณ 3. ย่อเข่าลงเล็กน้อยแล้วออกแรงสูงสุดเพื่อกระโดดจัสองขาข้ามกลวยไปด้านหน้าพยายามอย่าให้เท้าสัมผัสกลวยเวลาลงสู่พื้นให้ขาข้างใดข้างหนึ่งลงสู่พื้นและย่อเข่ารับเล็กน้อยสำหรับขาอีกข้างหนึ่งให้งอเข่าขึ้นอยู่ในระดับเอว ประคองลำตัวไว้ไม่ให้เสียการทรงตัว 4. เมื่อทรงตัวได้แล้วให้วางเท้าอีกข้างลงเพื่อออกตัววิ่งไปข้างหน้าจนกระทั่งถึงกลวยถัดไปให้ปฏิบัติลักษณะเดียวกันจนครบทุกกลวยแล้วจึงปฏิบัติกลับมาอีกหนึ่งรอบ 5. ผู้ฝึกปฏิบัติเทคนิคนี้ประมาณ5รอบโดยการฝึกไปกลับให้นับหนึ่งรอบ ในกรณีที่มีผู้ฝึกจำนวนมากให้แบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันตามจำนวนผู้ฝึกทั้งหมดการพักเซตจะขึ้นอยู่กับจำนวนกลุ่มที่แบ่งไว้นั่นเอง